ทรัพย์อันนี้สามารถแสวงหาทรัพย์ภายนอกได้ด้วย แสวงหาทรัพย์ภายในได้ด้วย โดยเฉพาะทรัพย์ภายในนี้จะเป็นสมบัติติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เอาสมมติว่าญาติโยมจากโลกนี้ไป แต่บุญที่เรากระทำบำรุงสถานีไว้นี้ สถานียังอยู่อาจจะอยู่อีกเป็น10 ปี 20 ปี แต่เราจากไปแล้ว เมื่อใดสถานีเปิด ให้ธรรมะเป็นทาง บุญก็ยังส่งถึงท่าน ถึงจะอยู่ปรโลกก็ยังไปถึง เพราะเราเหมือนฝากบุญไว้ในธนาคาร มันจะออกดอกผลตลอดเวลาในขณะที่สถานีเปิดสถานี ให้ธรรมะเป็นทาง เพราะนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นประกัน ประกันชีวิตประกันความดี ให้คงอยู่และให้ออกดอกออกผลแก่เรา เหมือนในวันที่พุทธองค์มากรุงกบิลพัส พระนางยโสธราส่งพระราหุลไปขอสมบัติขอทรัพย์กับพระพุทธเจ้า ตามตำราทรัพย์นั้นจะเป็นของลูก ในวันที่สิทธัตถกุมารอุบัติขึ้นในโลกทรัพย์ขุมทรัพย์เกิดขึ้นสี่มุมเมือง พอ นางยโสธราส่งราหุลไปขอทรัพย์ อยากได้ทรัพย์ภายนอก พระองค์พิจารณาว่า ถ้าให้ทรัพย์ภายนอกไปก็ใช้ได้เฉพาะในโลกนี้ แต่แล้วก็ตายจากทรัพย์นั้นไป หรือทรัพย์นั้นก็จะจากเราไป แต่ถ้าให้เราให้ทรัพย์ภายในแก่ลูกแก่พระราหุล ทรัพย์นั้นก็จะไปได้ทุกภพทุกชาติ พระองค์ก็เลยให้ราหุลบวช ให้พระสารีบุตรบวชให้พระราหุล ให้ทรัพย์ภายใน พอพระราหุลบวชก็ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้เลิศในการให้ในการศึกษาเรียน เอามือกำใบไม้มา ปรารถนาอยากศึกษาให้มากกว่าใบไม้ที่อยู่ในมือ อันนี้จึงเป็น สิ่งหนึ่งที่ญาติโยมทั้งหลายมาบำรุงสถานีก็เหมือนให้ทรัพย์ทางปัญญา แก่ผู้คนทั้งหลายที่ฟังรายการ พอนึกถึงตรงนี้อาตมาก็เลยปีติดีใจว่าวันนี้เราได้เห็นผู้ร่วมอุดมการณ์ อาตมาภาพพระครูเกษมศรีโสพลพระครูปริยัติยานุการพร้อมทั้งกรรมการสถานีก็ ทำมาเข้าปีที่ 20มันเร็วมาก ตอนนั้นก็พากันจัดรายการคิดว่าจะสัก 2-3 ปีตอนนี้ปลาเข้ามาเป็น 20 ปีแล้ว ในระยะเวลา 20 ปีนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงทิฏฐิของคนไปได้มาก วันหนึ่งพระอาจารย์พระครูเกษมศรีโสพลเล่าให้ฟังว่า มีผัวเมียคู่หนึ่งทะเลาะกัน ทะเลาะเพราะสามีกินเหล้ามาก็มาถกเถียงกันมาก้าวร้าวกับภรรยา ภรรยาก็ใช้แผนเปิดสถานีวิทยุวัดพิษให้ฟัง มันมีผู้แสดงธรรมตรงกันกับพฤติกรรมของสามี การกินเหล้าทำให้ขาดสติ นมจากเต้าดีกว่าดื่มเหล้าจากกลม ดื่มแล้วชื่นชมเพราะดื่มนมจากเต้า ดื่มแล้วงี่เง่าเพราะดื่มเหล้าจากกลม พอสามีฟังก็เลยคิด ระหว่างเอานม ให้หมากินกับเอาเหล้าให้หมากินหมาจะเลือกกินอะไร เขาก็ตอบว่าเลือกกินนม แสดงว่าหมามันฉลาดกว่าคน เพราะมันกินนมมันไม่กินเหล้า สามีคนนี้ก็คิดได้แมนพ่อเขาเลยเนาะกูกับโมเนาะกินเหล้ามากกว่าเธอมึงนั่นนมมันมีประโยชน์ต่อร่างกายก็บ่กิน เท่านั้นล่ะ เกิดแนวคิดเกิดการเปลี่ยนแปลงความคิด เลิกเหล้าได้ กลับมาฟังเทศน์ฟังธรรมกับภรรยา สุดท้ายกลายเป็นได้สามีใหม่ ผู้เก่าน่ะแต่ว่านิสัยสันดานมันเปลี่ยนใหม่เป็นทางที่ดี ก็เลยเรียกว่าได้สามีใหม่ อันนี้คือจากสถานีวิทยุ ญาติโยมร้องเกิดที่ว่าเขาสิได้บุญน้ำสองผัวเมียเด็กได้ทำเลย จากครอบครัวไม่เป็นสุขแตกแยกกันเพราะของมึนเมากลับมารักกันเหมือนเดิมอยู่กันแบบมีความสุข เราได้ให้ธรรมะให้ความสุขแก่ครอบครัวหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ มันก็ได้บุญมหาศาลแล้ว แล้วผลจากการฟัง เป็นเหตุให้คนทำบุญทำทานมากขึ้น อย่างที่ในโซนเขมราชของเรานี้ ไปสังเกตเห็นหลายที่แล้วก็ไม่เหมือนกับคนในโซนของเรา ผู้มาทำบุญทำบุญเพราะเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเห็นว่าได้บุญได้อานิสงส์จากการทำบุญ เสร็จแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปริชยากร ธรรมะก่อนนอน อาตมาไปเยี่ยม FC แฟนรายการวิทยุ บางคนตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ทำวัดสวดมนต์กับทางสถานี นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ เหมือนกันกับพระเลย ตอนเช้าออกจากสมาธิมาลูกกับแตงเขาไม่กิน ข้างนอกอยู่กันคือกันกับพระนี่ได้ลงตาว่าซั่น ก็เลยบอกว่าโอ้สาธุอนุโมทนาแล้วก่อนนอนล่ะยายทำยังไง ฟังธรรมะก่อนนอนก็ฟังไปนั่งสมาธิไป พอดูพฤติกรรมแล้วมันเหมือนกันกับอยู่วัด ไม่ได้อยู่วัดอยู่คนเดียวมีลูกสาวคนเดียวเป็นครู ตื่นมาลูกสาวก็ทำอาหารการกินส่งให้แม่ เอาไปตั้งไว้ที่โต๊ะให้แม่มากินอีกดูแลเหมือนพระอรหันต์จริงๆลูกก็ได้บุญน้ำแม่พ่อแม่ ทำบัตรสวดมนต์นั่งสมาธิจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์เวลามาทานข้าวให้ลูก ลูกก็ได้บุญด้วย ให้พรให้สิ่งลูกเจริญรุ่งเรือง พอฟังอย่างนี้ก็เกิดความดีใจ บางคนบอกว่าผมมีหมู่แล้วขน่อยอยู่กับวิทยุ ลูกไปสายสมุนได้ไปกรุงเทพบอกแล้วก็เช็ดน้ำตา ไปกรุงเทพมันบอกว่าอยากไป3 ปีแล้วท่าน อยู่ได้ยังไงมันไปอยู่น้ำวิทยุ คือมันไม่ขาดถึงลูกจะไม่มาดูแลแต่มันกินใจกับศีลกับธรรมได้ฟังแล้วก็เกิดความปีติดีใจ ก็เลยมาดีใจว่าเราทำงานพระศาสนาจัดรายการวิทยุ บางทีเหนื่อยนะ อย่างเช่นพระครูเกษมพิศพลวันก่อน เมื่อจัดรายการเกือบอร่อย เป็นอย่างน้ำตาลลด เหลืออะไร80 90น้ำตาลลดแห้งอันตรายกว่าน้ำตาลหลายท่าน พอออกจากสถานีเนี่ยมากก็คือหลับอย่างเดียว อันนี้คือสภาพผู้ทำงาน แต่ท่านอยู่ได้ไง กำลังใจ พอได้ทราบว่าญาติโยมตั้งมั่นในศีลในธรรมฟังธรรมะแล้วเกิด สัมมาทิฏฐิเกิดความอบอุ่นใจมีความสุขกับการได้ฟังธรรมะ ผู้ทำงานก็เกิดปีติเหมือนกัน จึงเป็นเหตุให้ต้องอดทนอยู่ทำงานสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงขนาดไหนก็ ทำ เพราะนึกถึงคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับญาติโยมแล้วมันดีใจ อย่างบางวันอาตมาภาพ ออกจากธรรมะสวดมนต์มาบางทีมันก็ง่วงเหมือนกัน มีหลายครั้งที่มาจัดในสถานีแอร์มันเย็น หลับคาไม พอผู้เกษตรก็ผู้พยายามคนไปโน่นหมากมาให้ก็นั่งรับผา ภาษาคนพวกตื่นขึ้นมา ว่าไม่ก็น่าละบอกเรื่องนั้นมันจะ คือ มาทำด้วยใจ ถึงกายมันจะไม่พร้อมจะมาด้วยใจ มีการหลับบ้างเพราะว่าใน ผู้ที่เคยปฏิบัติกรรมฐานที่นั่งสมาธิเนี่ยเรื่องการนั่งหลับเนี่ยต้องยกให้ นั่งหลับคือวิ่งก็ได้ อันนี้คือเป็นวิธีการพักผ่อนโดยอัตโนมัติ ดีแต่ว่ายางบกวนไปน้ำทาง ถ้าถึงขนาดนั้นก็คงจะออกข่าวเน็ตบุ๊ก ทีนี้ในวันนี้ก็จึงจะขอฝากญาติโยมว่า สิ่งที่เราจะเติมให้เต็มก็คือ ตราบใดที่เรายังไม่พ้นจากทุกข์ เรายังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เราจะช่วยกันทำงานพระศาสนาโดยการให้ธรรมะเป็นทาน สมัยก่อนต้องออกไป เปิด สถานที่แสดงธรรมไปตามวัดตามบ้าน หาบกล่องสไลด์ไปบรรยายธรรม สมัยก่อนไปก็ภูเกษมไปที่ไหนก็จะช่วยกันกับหอบเครื่องสไลด์ไปฉาย เวลาไปประเทศอินเดียมาก็จะเอาเรื่องของอินเดียมาเล่าให้ฟัง อาจารย์พระครูเกษมมีสโลแกน ประเทศอินเดีย มีการไปอยู่อย่างไรก็จะพูดเมืองคนใช้หัวเมืองหัวเป้าห้างเมืองเดินทางคล่องต้องทำใจ เมืองวัวเป็นใหญ่นักเลงโตเมืองโอเรื่องวรรณะเมืองพระแก้ผ้า เมืองเทวดาเทเทพเมืองเสกปรัชญาเสร็จแล้วก็เอาภาพขึ้นจอด้วย อาตมาก็อินในเรื่องราวที่ท่านเล่า ไปแต่ละแห่งบางทีกว่าจะกลับก็หลายประมาณ 4-5 ทุ่มเหมือนกัน อันนั้นคือสมัยก่อน พอมาตอนนี้เราย่อเวลามาอยู่ที่สถานี นั่งอยู่วัดใครวัดมันโลกออนไลน์มันทำให้เกิดความสะดวกในการเผยแผ่ธรรมะ เราก็จึงตั้งใจว่าเราจะทำงานพระศาสนาเผยแผ่ธรรมะของพระเจ้านี้ ให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยๆก็คือให้เราได้บุญจากการให้ธรรมะเป็นทาน อย่างน้อยๆญาติโยมที่มาร่วมบริจาคทานในสถานีนี้สนับสนุนกองทุนหลวงปู่ธรรมนี้ ได้เป็นผู้ มีส่วนบุญ แล้วเราอย่าลืมอธิษฐานว่าขอผลบุญที่เรากระทำนี้ เป็นเหตุเป็นพระปัจจัย ให้ได้มีส่วนแห่งธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนใคร เหมือนโกณฑัญญะ เวลามาฟังเทศน์พระพุทธเจ้ากันแรก ได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนคนอื่นเพราะเคยได้อธิษฐานไว้ในการทำบุญภพก่อนชาติก่อน ทำบุญ9 ครั้งเสร็จแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนใคร พอมาเกิดเป็นโกณฑัญญะพุทธองค์ได้แสดงธรรมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจบลง โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นคนแรก นั้นคือผลบุญที่ท่านได้อธิษฐานไว้ เราก็เหมือนกัน ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบุญทำทานในสถานีวิทยุวัดวิโสธารามแห่งนี้ เกิดภพหนึ่งชาติใด ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนใคร เพราะตัวนี้คือยอดแห่งความดี จะได้นำพาเราได้พ้นจากวัฏสงสาร ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็ต้องสั่งสมบุญต่อไป ถ้าได้บรรลุธรรมอริยมรรคผลเบื้องต้นเมื่อไหร่ อันนั้นเริ่มเราจะได้สบายใจ เพราะเราจะเป็นผู้เข้าสู่กระแสพระนิพพาน เกิดอีกไม่เกิน7 ชาติ เหตุนั้นในการให้ธรรมะเป็นทานจึงเป็นยอดของการให้ ขอให้เราได้ดีใจว่าวันนี้เรามาชื่นชมกับผลงานที่เราทั้งหลายได้กระทำไว้ สถานีวิทยุแห่งนี้เหมือนเป็นนามธรรมมองไม่เห็นแต่อานิสงส์เป็นอเนกประการ ทำให้ผู้คนทั้งหลายเปลี่ยนทิฏฐิมานะจากคนขี้เหร่เป็นคนดีจากคน มืดบอดเป็นคนมีดวงตามีตาสว่างในทางธรรม สถานีได้ฉายแสงคือแสงสว่างทางธรรมให้ ผู้คนน้อยใหญ่ได้เห็นทางในการเดินดำเนินชีวิตไปสู่เป้าหมายแห่งความดี หากว่าเรายังขายอยู่ตรงนี้ต่อไปทุกคนที่มาร่วมบุญในวันนี้จะได้อานิสงส์เป็นตลอดปีตลอดไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะนั้นในวันนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนของพระอาจารย์พระครูเกษมศรีโสพล และผู้บริหารสถานี ที่ได้รับอุปการะจากครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปที่มาช่วยอุปถัมภ์กองทุนธรรมในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์อนุโมทนาขอบคุณญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคน ที่ได้มีส่วนร่วมแห่งบุญในครั้งนี้ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการบรรยายธรรมจากการให้ธรรมะเป็นทาน ขอมอบเป็นผลเป็นพรให้กับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มีอุปการะคุณ ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุมั่นขวัญยืน เกิดภพหนึ่งชาติใดคำว่าไม่มีขออย่าได้ยินขอได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลได้เจริญสมาธิภาวนามีศีลดีสมาธิดีปัญญาดีได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนใคร จนถึงฝั่งคืออมตะมหานิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ